สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสตอนครับ
อ่า
ผมก็ไม่เคยเล่นผมก็ไม่เคยแบบเล่นร้ายขนาดนี้นะแบบว่าร้ายแบบถึงขั้นแบบตอนสุดท้ายแบบจบชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็เหมือนยังรับคอมเมนต์ไม่ทันมั้งบางทีแบบมีคอมเมนต์ที่แบบแรงมากอะไรเงี้ยครับเข้ามาเข้ามาแบบมาบางทีก็มา direct เราส่วนใหญ่ ตัวตัวเลยแบบมา direct เลยด่า ด่าแบบด่าแบบรุนแรง อย่างแบบตอนแรกผมก็อย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าเออมีคนแบบคอมเมนต์มาว่าผมอะไรแบบเนี้ยคือตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมทำไมด่าพ่อล่อแม่อะไรขนาดนั้นคือแบบผมก็ไม่รู้ไงคือเข้าใจแล้วอย่างอย่างพี่ๆที่นักแสดงเขาเก่งๆอะนะที่แบบเป็นแบบนักแสดงแบบ เออบทแบบที่ดราม่าอินอินร้ายๆอะไรที่เขาโดนด่ากันเป็นแบบ
อืม
เป็นหน้าหน้าเป็นหน้าอ๋อเข้าใจแล้วว่าคือเวลาแบบว่าเออคนที่เขาดูละครแล้วแบบเวลาเขาแสดงถึงอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะโดนแหละอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยโอเคอ๋ออ๋อเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยถือว่าถือว่ามันก็กลายเป็นกำลังใจที่ดี ก็ ก็ตกใจตอนแรกตอนแรกอ่ะมันมีก่อนหน้านั้นอีกหลายคนอย่างอย่างอย่างคนเนี้ยอย่างคนเนี้ยผมผมก็อยู่ๆก็ไดเรกมาผมก็ผมก็ยังไม่ได้อ่านถึงบรรทัดสุดท้ายอะไรเงี้ยก็ด่าไอ้ดาราไอ้ดาราหน้าเฮียไอ้พ่อแม่ ยินดีด้วยนะพ่อแม่
มึงตายแล้ว
พ่อแม่ เออตายแล้วอะไรแบบเนี้ยคือผมว่าเอ้ยแต่จริงแต่จริงส่วนตัวผมไม่ได้มีเรื่องกับใครผมก็เลยไม่ได้แบบเอะใจอะไรใช่ไหมแต่พอสุดท้ายพอเขาแบบทิ้งท้ายว่าสุดท้ายอำนาจก็ตายอย่างหมาอะไรเงี้ยอ๋อเข้าใจแล้วว่าแบบเป็น
อืม
แบบอ๋อในละครอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าสมมติเขามาไดเรกอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้สึกแล้วผมไม่เพราะผมไม่ได้ไปแบบไปมีเรื่องกับใครอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแต่คำมันค่อนข้างแรงนะถ้าถ้าไม่อ่านถึงบรรทัดสุดท้ายอ่ะ ถ้าอ่านสามบรรทัดแรกอ่ะมันรู้สึกว่า
ใช่ คือคือคืออ่านบรรทัดแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรผิดใจใครปะวะอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆก็
อืมอืม อืม
เออก่อนหน้านั้นก็มีหัว
มีอะไรบ้างนะ
ไอ้หัว
อ่าอ่า
อ่าอะไรพวกนั้นอ่ะไอ้ไอ้หน้าอะไรอย่างเงี้ยมึงนี่มึงสมควรตายอะไรแบบเนี้ยตายไปเลย
เออเออ
ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วก็มีแล้วก็มีแบบไอ้พ่อแม่งนึกลางสอนไอ้แบบคือแบบเป็นคำเป็นคำด่าหมดเลยอ่ะเยอะๆแล้วผมก็แบบเออไม่ได้สนใจผมก็
อืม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 
ลบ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 ไปอะไรเงี้ยครับมันส่วนใหญ่มันเป็นไดเรกอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่บรรทัดยาวๆสุดนี้มันก็ก็แรงสมควรพอสมควร
อืม เออเออ
ก็ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยเราไม่เคยเล่นร้ายแล้วก็แบบร้ายแบบร้ายแบบร้ายแบบมากๆอะไรเงี้ยบางทีแบบ บางทีแบบว่าเราตกใจแค่ว่าเออคนเราเนี่ยเวลามันดูละครเนี่ยมันแบบถึงขั้นอินขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยเออมันทำให้มันทำให้เรามองภาพว่าแบบ ถ้าเกิดเราเป็นคนดูจริงๆแล้วเราไปมองเขาจริงๆเออมันก็แบบมีสิทธิ์อินได้นะพี่ที่แบบที่แบบเออเราเวลาเราดูเราใช้แบบความรู้สึกดูอะไรอย่างเงี้ยพอพอเห็นแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันอินเออมันก็เป็นไปได้ถ้าเราเป็นเขาอะนะ
ยืนยันว่าเราไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่ได้มีศัตรูที่ไหน
ไม่มีก็รู้ว่าแบบผมนี่คือแบบ ผมนี่คือแบบใจเย็นสุดแล้วอะแล้วผมก็แบบเป็นแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรกับใครวันๆก็แบบ
เออ อืมอืม
อยู่แต่ทำงานดูเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยใช่แค่นั้น
อืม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 จริงๆก่อนหน้านี้มันมี inbox มาอย่างนี้มาเล่นละครเรื่องอื่นอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นร้ายไงก็มันก็เป็นแบบ inbox อย่างอื่นเป็นคำชมธรรมดาอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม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 
อะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็แต่ก็อันนั้นก็คือดีใจเหมือนกันเป็นเป็นกำลังใจที่ดีอะไรเงี้ยเออจริงๆแล้วมันมีมันมีคนอินแบบนี้จริงๆเนาะพี่ตีแบบว่าเป็นแบบ เออแบบอินจัดจนถึงแบบทนไม่ไหวอ่ะทนไม่ไหวต้องแบบ direct มาด่า
อืมอืม
direct ว่าไปตามหาไอจีแม่งไอ ไอ้น้องนักแสดงคนนี้ดูซิถึงขั้นนั้นเลยอะไรเงี้ยจริงๆผมก็แอบ search เหมือนกันว่า
เออเออ
ว่าเขาคือ search ไปใน Facebook อะไรเงี้ยอ๋อก็เห็นได้แต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็แบบ เออเราก็แบบเข้าใจเขาอะไรเงี้ยรู้สึกรู้สึก รู้สึกตกใจแต่ว่าก็ดีใจนะถ้าเราคิดในแง่บวกว่าแบบเออแสดงว่าเขาเชื่อว่าเราเป็นอำนาจจริงๆแล้วเขาเชื่อว่าเราเป็นแบบเออตัวละครนั้นจริงๆอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่แบบเอออิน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 แล้วก็แบบว่าได้ได้มาดูเราแล้วก็ได้รับรู้ถึงว่าเวลาที่เราแสดงจริงๆอ่ะเราแบบเออใช้ใช้ความรู้สึกจริงๆใช้ใจจริงๆในการแบบว่าเออปล่อยออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ทำกันบ้านแล้วก็พยายามเต็มที่อะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่เคยทำอะไรเรื่องพวกนี้มาก่อนอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วย
อ่า